หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันวันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของเราก็ดีค่ะ เราค่อนข้างที่จะมีความกังวล มีเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เราต้องคิดต้องทำ ต้องตัดสินใจหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาค่ะ บางครั้งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเหลือเกิน เราอยากจะที่อยากจะพัก อยากที่จะหาที่ระบายออก สิ่งนี้นะคะจะช่วยคุณได้ เพราะว่าเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าเราถูกบังคับ ถูกยัดเยียดจากสิ่งที่เราไม่ได้เป็น และเราจะต้องเป็นในแบบนั้นตามที่สังคมหรือแม้กระทั่งคนแวดล้อมอยากให้เราเป็นในแบบที่เขาต้องการ เราจึงมีความกดดัน มีความกังวลใจ และที่สำคัญเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ไปได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราทำค่ะ อาจจะต้องกลับมารักตัวเองนะคะ ลองสงบหาที่สงบอยู่กับตัวเรา ค่อยๆเรียนรู้ว่าตัวเรานั้นต้องการอะไร ค่อยๆค้นหาค่ะ แต่อย่างน้อยเนี่ยอยากให้เรานั้นได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ คุณจะต้องให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อน เยียวยาความรู้สึกภายในของหัวใจของเรา อะไรที่เราได้รับมา มันไม่ใช่ตัวเรา ค่อยๆคิดค่ะว่าสิ่งนั้นมันจะผ่านไปค่ะ เราต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเรานั้นอยากเป็นคนในแบบไหน การที่คนอื่นบังคับให้เราเป็นหลายๆครั้ง เราอาจจะต้องฝืนในบางอย่าง และเราจะต้องค่อยๆเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเองค่ะ ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเรานะคะ และที่สำคัญคุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะความเครียดต่างๆนั้นส่งผลทำให้สภาวะอารมณ์ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่อนข้างรวนมากๆ ฉะนั้นณัฏฐ์อยากให้ทุกคนนั้นให้เวลากับตัวเองได้ผ่อนคลายกับตัวเองค่ะ หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าหากว่ามันนอนไม่หลับจริงๆ จะทำยังไงก็นอนไม่หลับแล้วเนี่ยลองฟังเสียงของธรรมชาติดู ฟังคลื่นเสียงใน เอ่อ แอปพลิเคชันต่างๆดูก็ได้ค่ะ รวมไปถึงถ้าหากว่ามันไม่ไหวจริงๆ อาจจะต้องใช้ยาช่วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราได้พัก เมื่อสมองของเราได้พักเต็มที่แล้ว ความคิดต่างๆจะโลดแล่นได้มากขึ้นค่ะ อยากให้ทุกคนโฟกัสกับสุขภาพของตัวเองนะคะ จงกลับไปเป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณเป็น ฉะนั้นวันนี้รักตัวเองค่ะ ให้เวลากับตัวเองได้เยียวยารักษาแผลของใจของเรา และลุยใหม่ค่ะ ลุยไปกับทุกๆวันของคุณด้วยความสุขและความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่นอนไม่หลับ ใครมีวิธีในการที่ทำให้ตัวเองหลับง่ายขึ้น ลองคอมเมนต์บอกณัฏฐ์หน่อยนะคะ